สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปนี้ขอนำวิธีสร้างแบบและขั้นตอนในการตัดเย็บหน้ากากผ้าแบบโค้งมากและยาวคลุมคาง ซึ่งไซส์ที่เราทำจะใหญ่และโค้ง ช่วยให้หายใจสะดวกเมื่อเวลาเราสวมใส่หน้ากากค่ะ สำหรับยางยืดช่วงนี้เราคงจะหาซื้อกันยากหน่อยนะคะ ใครมีลักษณะแบบไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ สำหรับเนื้อผ้าไม่แนะนำให้ใช้เนื้อผ้าที่ดูดซับน้ำนะคะ อยากจะให้ใช้ผ้าที่ไม่ค่อยดูดซับน้ำ เพื่อจะดีในการที่เราจะใช้มาทำหน้ากากผ้ากันค่ะ เรามาลงมือทำแพทเทิร์นไปด้วยกันค่ะ สำหรับท่านไหนที่ไม่มีไม้บรรทัดนกแก้ว ให้ใช้ไม้บรรทัดโค้ง วัดจากริมกระดาษเข้าไปสามขีด สามขีด ขีดเส้นตรงเชื่อมหากันค่ะ วัดจากริมกระดาษขึ้นไปหกนิ้ว หกนิ้ว ขีดเส้นตรงเชื่อมหากันค่ะ จุดนี้วัดขึ้นไปสี่นิ้ว วัดขึ้นไปหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียด จุดนี้วัดขึ้นไปสามนิ้วสามกระเบียด วัดขึ้นไปนิ้วครึ่ง ขีดเส้นตรงเชื่อมหากัน วัดลงมานิ้วครึ่ง ด้านล่างวัดขึ้นมาสองนิ้วหนึ่งกระเบียด จุดนี้วัดขึ้นไปหนึ่งนิ้วสามกระเบียด วัดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่ง ขีดเส้นตรงตีกรอบไว้ก่อนค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดเส้นเชื่อมเส้นใหม่ค่ะ จุดนี้เราจะพับเย็บข้างใน ขีดเส้นตรงออกไปก่อนค่ะ ตัดแพทเทิร์นออกมาค่ะ จุดนี้เราจะพับเก็บเข้าไปข้างในนะคะ ตัดผ้าออกมาสองชิ้นค่ะ ตัดผ้าออกมาสองคู่ค่ะ เย็บด้านนี้โดยไว้ตะเข็บประมาณหนึ่งกระเบียด แปตะเข็บออกมาและเย็บล้มด้านนอกค่ะ เย็บล้มตะเข็บอีกด้านหนึ่ง เย็บอีกคู่หนึ่งให้เหมือนกันค่ะ นำทั้งสองชิ้นมาเย็บติดกันค่ะ พลิกกลับออกมาอีกด้านหนึ่งค่ะ นำไปรีดตะเข็บด้านข้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ รีดตะเข็บให้เรียบร้อย จุดนี้พับกลับเข้าไปข้างในนะคะ เราจะสอดยางยืดไว้จุดนี้ด้วยค่ะ ใช้ยางยืดยาวสี่นิ้วครึ่งรวมเย็บค่ะ ยางยืดให้เย็บสองรอบนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับขั้นตอนในการตัดเย็บหน้ากากผ้า ไซส์ของเราเป็นไซส์ใหญ่คุมคางนะคะ ใครที่ทำไซส์เล็กไปบ้างแล้ว ก็ลองมาทำไซส์ใหญ่กันดูค่ะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและมีร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมในคลิปนี้และขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ